อ๋อ เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็พบผมนะฮะกับซีรีส์คนเดิมเพิ่มเติมก็คือ
เบนกาเตอร์
นะฮะวันนี้เราจะอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าอะไรครับผม
ดราก้อนบอลซาก้า
นะฮะวันนี้ไม่รอช้านะฮะจะมาสู้กับใครครับ
ลิค
แน่หน่วยพิเศษของกีนิวนั่นเองนะฮะ
ู ตัวเนี้ยลดมาก
เป็นเวจิต้าเฉยเลยอ่ะ
Gohan!
เป็นโกฮอร์น โอเคจะมาเล่าเรื่องกัน
Journey to Namek.
ชื่อเรื่องว่า Journey to Namek นั่นเองนะฮะหรือว่าการเดินทางไปสู่
Gohan, Krillin, and Bulma arrive on Namek, only to discover that a host of evil forces have converged on the peaceful planet.
ดาวนาเมกนั่นเองโอเคนะฮะ ก็มีคนเดินทางก็คือบู มา
The cruel tyrant Frieza has launched a campaign of terror in an effort to secure the
คูริลิน แล้วก็โกฮังนะ ฮะสามคนเดินทาง ด้วยยานของ แคปซูลคอร์ปอเรชั่น
ดัง
Dragon Balls
นะฮะ
ของพิกโกโลดังของพิกโกโล
and obtain his wish for immortality.
ยานของพิกโกโล ด้วยซ่อม
But the Saiyan Prince Vegeta has the
ด้วย ไอ้นั่น อะไรก็ว่ากันไปนะ ฮะ
พ่อของบูมา
same goal in mind and has come to Namek alone in a bid to steal the Dragon Balls and wrest control of the galaxy from his master Frieza.
ก็มาเจอกับพวก เซไอ้ พวกเซลถุ ยฟิเซอร์เบจิต้าอะไรพวกนี้ ฮะแล้วก็เบจิ ต้าเนี่ยฮะ จะครอบครอง
Disgusted by this act of rebellion, Frieza calls upon his elite henchmen, the Ginyu Force, to eliminate Vegeta and recover the Dragon Balls.
ดราก้อนบอลคนเดียว แต่ว่าฟิเซอร์นี่ก็อยากจะ ได้ ไอ้นั่นเหมือนกันดราก้อนบอลเหมือนกันนะ ฮะเลยก็เลย สู้อะไรไม่ได้อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็เลยเรียกหน่วยกีนิวมาจากดาวแสน
In the face of this Ginyu onslaught, the Z-Team's only chance for survival is to join forces with the evil Vegeta.
ไกลก็คือพวก แข็งแกร่งที่สุด นักรบที่แข็งแกร่ง ที่สุด5 คนนั่นเองนะฮะ จากนั้นเบจิต้าก็มาเข้าร่วมกับพวกโกฮังนะฮะก็เป็นพวกโกฮังทันทีเพื่อจะกำจัด พวกฟิเซอร์นะฮะแต่ว่าตอนนี้กำจัดพวกกีนิวไปก่อนโอเค ลิ้นพันไปหมดเลยนะเมื่อกี้
คุณลุงเอ้ยคุณลุงว่ะ
นี่
คุณไป
เก็บดราก้อนบอลอีกนะฮะครั้งนี้
ได้มันหยดเลยคราวนี้
คราวนี้สู้กับพวกฟิเซอร์ไอ้พวกแมว ดู
มาสู้เด็กบ้างดินี่นี่นี่นี
ไอ้ด้านห่ลังแกไม่ต่อยปะฮะแกเลยเจ้าฮะนี่โคตรเกลียดเลยท่านี้เพิ่งเจอครั้งที่แล้ว
โบใช้มัน
ใช่ใช้มันหยดไงมันหยดต่อยมันเซ่
โอ้โห
ย่าจ้าจ้า ย่าจ้าจ้าย่าย่า มองหน้ากันหาพี่เหรอ นี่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 เตะตูดนี่แน่ขอโทษขอโทษขอโทษตั้งใจตั้งใจ
โอ้โห
ไม่ตายวะฮะ เวนี้ไม่ตาย ต่อเลยครับไปเร็ว ฉันไม่มี
เขาดูน้องบอลยังไงวะ
ดูในเรดาร์นั่นนะ
ไอเนี้ยเหรอ
มันจะเป็นสีทองทองคล้ายๆกับ เรดาร์ดราก้อนบอลทั่วไปอ่ะ การ์ตูนเรื่องนี้ ฉันไม่มีเวลามาสนใจพวกแกหรอกนะ
กีฬาบอลแล้วอ่ะ
นั่นแหละ
ผมสู้อ่ะ
ฉันไม่สนใจพวกแก
แต่ว่าโกหัง
จะต้องตามหาคือดราก้อนบอลเท่านั้น ที่น่ารำคาญซะจริงนะพวกแกน่ะ ไป ไอ้แมวเอ้ย
เจอฉันหน่อยสิ
ไป ไม่ตาย นี่แหละตายไป
เยี่ยมเลยคุณเบจิต้าคงอะไรไหมวะ
ลงน้ำไม่ได้ป่ะ ฉันไม่สนใจเด็กระหว่างบินอย่างแกหรอกนะ มันบินมาจากไหนวะเนี่ยเอ้ย โอ้เหรียญเต็มเลยเบน ไม่เดินผิดไงมันฉากมันอยู่ตรงนี้นี่บินมาอยู่ ใครเปิดก่อนได้เปรียบใครเปิดก่อนได้เปรียบ ใครเปิดก่อนได้เปรียบเบนบอกอ่ะ
โอ้โหอ่ะ ไอ้โกหังไม่ถนัดเลยว่ะ
นี่เป็นกวางไม่ถนัดเลย ติดตัวเตี้ยมากเลยพี่ก็เล่นเมื่อกี้ไม่ถนัดเหมือนกัน เสียดายนะฮะ เสียของภาคนี้ก็คือเลือกตัวไม่ได้ เขาจะบังคับตัวละครมาให้ เสียใจจริงๆเฮ้ยย่า เอายิงวืดชาวบ้านเรียกวืดอ่ะ ย่าย่าย่า ย่า
เจอกันหน่อย
ย่า ย่า อยากจะยิงเลยหนักนะป้า ต่อยเหรอต่อยเหรอต่อยเหรอฮะ ไป ไปไป นี่นี่นะนี่นะ ไอ้ยา
หัวเด็กนี่ไอ้สีแดง
ไอ้สีแดงเฮ้ยอ้าอ้าอ้า จะอะไรหนักหนายิงสิ
สี่
ยิงไม่โดนด้วยนะ
เอาอะไร
สูงไปไหมวะ ว่าสูงไปวะเหรียญนี้
เดี๋ยวได้หมดละ
เนี่ยดูในเรดาร์ดิดูด้านบนเป็นยังไง
อ๋อ
ไป
เจอแล้วอีกลูกนึง
เอานี่ก่อนไปกลับมาไอ้ยะ มานี่
ไปก็ไป
ตามหัดตามคุณเวจิต้าซะนี่มาเก็บแค่นี้แหละ
ไปละโอ้โห
ไป โอ้นี่จะ 20แล้วเนี่ย
ตัวเซียน
ไปถึงอายุ
ไอ้เบนดี้โอ้โหแย่งทุกทีเลย
<laughs> โอ้โหเต็มหน้าเลย ฉันบอกไว้ก่อนนะว่าทัวเซียนเนี่ยต้องอยู่ที่ฉันคนเดียว
อยู่บ้าเอ้ยเอาไปคนเดียวไม่แบกเลย
<laughs> นี่แน่ โกฮังแกนี่มันฝึกซ้อมมาแล้วเหรอเนี่ยพลังของแกก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากเลย
ก็คุณเป็นสัพยาเป็นสูง
หลบได้ด้วย
เราต้องเป็นคนแดงเลย
อ้า ฮึด อีกแมวเอ้ย เอาจะยิงไปทางนู้นทำไมมันยิงไปทางนี้วะ
มันเพื่อ อะไรของแก
แมวเอ้ย เจ๋งไม่เลวนี่เจ้าลูกคาคาลอตอี เจ๋งไม่เลวนี่ อี
โนมาพูดมากเลย
ทำลายบ้านนี้ทิ้งซะถ้าไม่อยากจะเห็นบ้านอะไรแบบนี้อีก
หยุดเดี๋ยวนี้
ทำลายบ้านนี้ทิ้งซะ ไหนว่ามันยิงอะไรอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มันอยู่บนนู้น
อีกเว้ยเลย ไปได้ยัง
ยัง โอ้ได้แล้วได้แล้ว เจอแล้ว
พ่อ ดราก้อนบอลนี่เจอง่ายไปนะ เดี๋ยวเราต้องกลับมาเก็บเหรียญอีกนะ ได้นะครับ
นี่ได้20 เหรียญแล้ว
ยิงบ้านนี้ทีดิ เผื่อมีของ ยิงเอ้ยดีมาก มีนี่
ตรงนั้นเหรียญ2 เหรียญ
นี่แหละตั้งแต่ที่สูง
จะเดินบนเลย
นี่ก็รีบจังเลยนี่ไม่รอพี่กันเลยทุกทีเลยนะ ย่า กาลิกา ฮ่า ต้องช่วยยิงกันได้มั้งครับ
นี่
เอ้ย เย่ได้แล้วเดนเด้เห็นเดนเด้ไหม
เห็นละ
ปกป้องเดนเด้ เดนเด้ทำอะไรอ่ะ
ขึ้นยังไงวะ
เดนเด้ ฉันมาช่วยแกแล้วอ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่บทเวจิต้าเลยเนี่ย รออย่างนี้ก่อนแล้วก็เดิน ขึ้นยังไงปะ
ได้แล้ว
ขึ้นยากขึ้นเย็นเหลือเกินอ่ะ โอเคนะฮะ
teleport นะ
เอา teleport นะ
10 เหรียญ
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนี้ บินอย่างรวดเร็ว ซื้อไปนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนี้ชาร์จเร็ว
เหรียญ ไม่ได้เหรียญเลย
เดี๋ยวไปเก็บเหรียญนะเอ้ยเข้าเลยทางงานเนี่ย
โอ้ถึงนี่ไง
Thanks! I've got to go find Guru and Nail. I'll see you.
ปกป้องเดนเด้
ได้
ดูบินเร็วนี่ ขึ้นกินจะไม่ได้เลยปะ มา อีกทีหนึ่งชาร์จเร็ว เป็นชอบมากบอกเลย
กลับมายิงกันเลยเนี่ยยิง
เต็ม กาลิเกอร์ ฮ่า เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าหายตัวตัวไหนวะ ได้แล้วครับหายตัว
ตัวไหนวะ
กด R2 ด้านล่างชาร์จ แกจะทำอะไรเนี่ยความเร็วเราเพิ่มขึ้นแล้วเฟ้ย เฮ้ย เอ็นสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยว go จุ๊บหายตัว นี่งงเลย
ทำไงวะ
โอ้ยิงแรงมาก นี่ไง ไม่เห็นเลย โอ้ย กดหายตัว ไม่ได้
ตัวไหนอะ
นี่ตัวนี้
นี่กับ
ที่บอก
ตัวแค่สอง
โอ้โห ใช้มันเสียมานาด้วยนะ อือ
เหลือกี่ตัว
โคตรแบ่งหน้าจอเลย เก็บเหรียญก่อน
ได้มีแค่2 เหรียญเนี่ยนะ ซื้ออะไรได้
อันนี้คือถ้าจับถ้าโจมตีแบบนึง
เมื่อไหร่จะรีบคุมวะ
L 2 30 เป็นคลิก อันนี้ต้อง จับ 2 โอจับแน่ๆเลย เจอรีคุมเนี่ยจะเจอแล้วเนี่ย ดูก่อน อ้าว น่าแมว มันหลบอะไรตรงนั้นปะ โอ้ย
แดงเดียวตายเลย
เหรียญเยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย
You found
เยี่ยม
เย่
all 7 Dragon Balls!
หยิบครบแล้ว
Mission complete!
เหลืออีก2 อัน จะซื้อท่ามั้งละ นี่แน่ ไปโบฮัง
อะ
เฮ้ยกลับไปเอาเหรียญก่อนนี่
บินเร็วสะใจดิ
ขึ้นมาอยู่ที่สูงก่อน สัตว์ใจไว้โจใช่ไหม ว่าต้องกดโดดกระโดด สั้นไป <laughs> เฮ้ยขี้ล่วงจังอะ ขี้ล่วงนะไม่ใช่ขี้รั่ว โดดขึ้น X แล้วก็ X เดี๋ยวดูความบินเร็วสะใจ เด็กแว้นเด็กแว้น ได้ไปแล้ว5ฮะขออีก6 6 6เฮ้ยข้างบนนี้หยิบได้ไหม
ไม่ถึง
โอ้โหนิดเดียวเองอะ สูงเกินไป นี่ โอ้โหสูงเกินว่ะ มันมีอันไหนที่สูงกว่านี้วะเนี่ย งั้นเป็นมานี่ก่อน ตามพี่มาอย่างเดียวนี่ตามพี่มาอย่างเดียว ไม่ได้เราต้องเก็บเหรียญให้ได้
เปิดท่าสินะ
เสร็จแล้ว สูงเกินไปอ่ะ โอ้ด่านนี้ดาวนาแม็กมากเป็นบ้าอะไรฟะ ก็โจ๋ย นะฮะเสียเวลากับการ เขาเรียกว่าอะไรว่าตามหาดราก้อนบอล
โถ่ยดราก้อนบอล
อุ้ยไม่ใช่ดราก้อนบอล
ครบแล้ว เหรียญ
เสียเวลาตามหาเหรียญ ชอบพูดผิดทุกทีเลยมาโถย ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ป่ะ เอาเดนเด้ไปไหนอะเบส
วะ
ปกป้องเดนเด้นี่ตอนไหนแล้ววะเฮ้ยเมื่อกี้พี่จำได้ว่าพี่ลอยสูงตรงนี้นี่หว่าใช่ไหมเบสจำได้ไหม เอาใหม่เอาใหม่ สูงกว่านี้อีก เท่านี้
เดี๋ยว
ไม่ใช่อย่าเพิ่งรีบกด เนี่ยกระโดดฮึบ เอาให้สูงที่สุด ได้แล้ว ปึ๊บไม่ต้องกด2ครั้ง มา ช้าช้าช้า พี่งงมากเลยทำไมไม่สูงวะ
น่าเบื่อจริงๆได้แล้ว
ได้แล้วอ่ะ นี่ด้วยนี่ก็ต้องได้
ไม่ได้ว่ะ
ได้มา
ได้แล้วไปแล้ว
อีกลูกนึงไอ้บ้าไอ้ไม่ใช่อีกลูกนึงเหรียญ
เกมนี้หาเหรียญง่ายมาก
ง่ายตรงไหนฟะ โอเค7ลูก7เอ้ย7นี้จะเอาซื้ออะไรดีนะ ซื้อท่าจับดีฟ้าไป เป็นบ้าอะไร นี่คือนิสัยของเบจิต้านะครับเป็นบ้าอะไร
นี่คือนิสัยของโกฮังนะ
อย่า สู้กับลิคุมแล้วใช่ไหมวะ ชื่อลิคุมใช่ไหม
รีคูม ไล่มันแดก
The sea enemy is Dragon Radar ไม่เอา
อันเนี้ย
ไม่รู้อะไร อ๋อจับนี่มาได้แล้วมาไป
อ๋อตัวอย่างนี้เองรู้แล้ว
ก็บอกว่าหายตัวตรงนั้นทำไมไม่รู้อ่ะชาร์จก่อนชาร์จเต็มก่อนเลย
เอา
ล่วงเลย
Back on Earth,
นะฮะก็รักษา
Goku recovers from his wounds and immediately races to help his friends on planet Namek.
ตัวจนเสร็จสิ้นนะฮะโงกุลก็ ไม่รู้เรื่องอะไรกด ยานไปครับ ที่มันคำสั่งที่ไปดาวนาแม็กอยู่
Meanwhile,
แล้ว
Vegeta and the Z Team have succeeded in bringing the 7 magic Dragon Balls together, but their plans to summon the Namekian dragon Porunga are cut short by the arrival of the Ginyu Force.
โดยแบบไม่รู้เรื่องตอนนี้ เบจิต้าก็รวบรวมดรา ก้อนบอลครบแล้วครับ ผม นะฮะจากนั้นพวกกินิว ก็ปรากฏตัวขึ้น โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เลยเขาก็เอาดรา ก้อนบอลที่พวกเรา สะสมกันมานาน ระยะเวลา
The battle begins as Guldo, the weakest member of the Ginyu Force, steps into the fray.
1 วัน แต่เอาไปฮะ ทำให้กุลินกับ โงฮังนี้ต้องเข้าสู้กับกีนิ
Through their combined efforts, Krillin, Gohan, and
วนะครับ ด้วยความ โกรธ
โกฮังว่าโงหัง
Vegeta manage to win the
วะ
โก ฮังแต่ว่ามัน
first bout, but the fight is far from over.
โงฮังก็ได้มาแล้วแต่คนจะเรียกอะแต่ ว่า
An even more powerful Ginyu is waiting to take
ชื่อโกฮังมากกว่าเพราะว่า มันชื่อภาษาอังกฤษ
แต่จริงๆ
Guldo's
โกฮัง
ชื่อโงหังนะ
place. Recoome.
ชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อโกฮังไง เป็นตัวจี
โอ้โห
ดู40,000
40,000
ว่าแล้วเชียวไอ้เบจิต้าครั้งที่แล้วต้อง10,000 กว่า
Frieza has summoned the
โอ้พี่เฟรม
ด้วยความเร็วของอีฉันนะคะ
Ginyu Force to fight you.
ตุ๊ดบ่าวอีต้าเจ้าชายนะ
ดูการจับโอ้ไม่ให้จับไว้เฮ้ย ว่าเอ้ย
กล่องฉันแข็งแกร่งแล้วค่อยหนู
ก่อนที่คาคารอสจะมาต้องจัดการก่อน ในตูดนี่นะ จับไปได้เลย
อ่ะโอ้โห
ไป
ทำไมวะ
เฮ้ยจะ
ทางนี้
ทางนี้
ชนะได้ง่ายเลยทีนี้
ไป ตายไปซะ อันนั้นกดกันแล้วกดโอจะจับ
การแล้วกดดู
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเซ็นกัน เอาไม่ใช่กัน
โอ้โหไม่เลย ทางนี้
เฮ้ยทำได้แล้วอ่ะสุดยอดเลย นี่เป็นท่าโงกุลเลยเนี่ยจริง ไอ้เวยเลย
Now, feel the power of the Ginyu Force!
ไปแล้วนะไป
You're in for a surprise.
โคตรคอมโบ ไม่ไปไม่ไปมันไม่ไปถ้าไม่ไปอย่าพยายามมันไม่ถึง
จังมันจังมันจังมัน
เยอะ เยอะ เวยเลยนี่ ความเร็วมันต่างกันไอ้หนู เยี่ย
เอา
<laughs> มันจะอะไรนักนะ โอ้ย ไอ้เว้ยไอ้ ความเร็วนี่เป็นต่อฮะรูปหล่อนี่เป็นต่อกว่าไอ้หนู
ปราบยากมาก
ไอ้เว้น ยาจ้า หายตัว อี นี่นะ โอ้โหเต็มหน้าเต็มตา ไป ไอ้เวนเอ้ย หายตัวมาก็โดน
แต่งขนาดนี้
เดี๋ยวไปเก็บของกัน มีเลือดให้เก็บเลยปะ
Take this, you little runt! Don't ever underestimate a Super Saiyan!
ทำบ้าอะไร
อะไรวะ
ไป อีโดนหลังพี่เต็มเต็ม
อืม
ไป โอ้โห
โอ้โห
เล็ด ไม่ทัน
Crush you like a bug.
จุบอยู่นี่ไป เฮ้ย
อยู่นี่
แข็งแกร่งมาก
แต่ปราบยากนิดหน่อย
เอ้ย แกมายืนใกล้ๆทำแปะอะไรเนี่ยฮะ เอ้าแย่งอีก โดนว่าแล้วต้องโดน
<laughs> เอาคืนบ้างนิดหน่อย
เอือกัดจุบเลยอะ เยอะ โอ้โหมันปราบยากไปไหมบางที ไป
โอ้โหหลบได้
จะหลบได้ถึงแปะอะไรเนี่ยฮะ
เออ
ย่าจ้าจ้า
I'll destroy
อ้า
ไม่เป็นตายแล้วทีนี้
เต็มหน้าเต็มตาแล้วแกจะยืนนิ่งทำไมอ่ะ อ้า นี่มีตัวเซียนที่
อ้า
คุณลินให้ไว้ ยิงมัน หลังพี่เลยอีกแล้ว
วางเองใช่ไหมได้
ทำอะไรโกหังนะเฟ้ย ไม่ให้ละจับแล้ว
เอา
โอ้เลือดลดโคตรน้อย โคตรจะบอส อะไรปะพี่โดนแน่ๆ อยู่ไหนมันวะ
อย่างนั้น
ไม่ให้ใช้หรอกค่าบ้านนั้นอ่ะ
ตีแน่
ไม่โดนนะ
มันเก่งขึ้นไปละ เก่งกว่ากินนิรุซับเอ้ยเก่งกว่าไอเบจิต้าอีก
อันนี้ลุมสู้เลยนะเฟ้ย
โอ้มันจะตายละ
ไม่เป็นไร มีตัวเซียนให้แต่คงให้ได้ไม่เยอะมี2 เม็ด โอ้ย ตายนะโกหัง
ไม่เจ๊งกันอีก
คือ จะหายตัวทำไมวะอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
เอื้อตาย
โอ้โหเต็มหน้าเต็มตาไอ้เวยเนย ไปฉันไม่ช่วยแกหรอกโกหังไอ้กินเล่เอาเราเล่นเอาไป
เอา
นี่ต้องขอบใจฉันนะเฟ้ยโกหังที่ฉันทำให้แกเนี่ยมีชีวิตรอดออกมาได้
ไม่ขอบใจละน่าเบื่อ
ไป นี่
จริงด้วย
ไป เยอะ จ้าจ้าโอ้ยจุกว่ะจุก ฮึดจ้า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 
จ้าจ้า
นี่แกทำอะไรนะโกหัง โดนซักโกหังเอาไม่โดนดิ ยิงซ้ำไม่เน่
ยิงซ้ำนี่แหละ
รู้เหรอว่าอยู่ตรงไหนถึงได้ยิงเนี่ย อ้า
เจ้าดีคุณเก่งมากเลย
เก่งมากเลย อ้า
Oh, you got lucky on that one.
ต่อ
เตะตูดไม่ตายซะ ไม่ให้ได้ลุกขึ้นมาหรอก โอ้โหไม่ได้ลุกขึ้นมาให้เราเนี่ยไม่ได้ลุก โอ๊ย แรงมากท่าเมื่อกี้ว่าต้องเสียเยอะแล้วล่ะไอเม็ดถั่วเนี่ย
โดดเปี้ยเปี้ย
เออรุนแรงมากเลยมันแข็งแกร่งเกินไปว่ะ โอ้
ไม่ไหวแน่เลยงานเนี้ย
โอ้มันทุบอีก โอ้ย
โอ้ย
แข็งแกร่งเกินไปแล้ว
Show you the power of the true Super Saiyan!
ไอ้แว่น ทำอะไรของมันอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช้หรอก ใช้อะไรมันอ่ะโอ้โหยิงลำแสงบ้านี่ ไป โอ้ยด้านหลัง
รู้สึกหนักเลยงานนี้
โอ้ยเนี่ย โอ้โหต่อยไม่เข้าเลย เอ้ย อีกนิดเดียวเบนจะตายแล้ว ฉันตายไปแล้วก็ ฝากสู้แทนด้วยจะไม่ใช่เม็ดตัวเด็ดขาด
โอ้โห
อ้อ ยิงอะไรนักนะ ลูกหนึ่งโอ้โห ไป ลูกหนึ่งเบน เนี่ยเราจัดการเองก็ได้ป่ะ
จบสักที
เฮ้ย
The fighting is
ย่า
เหนื่อยมาก
fierce as Gohan, Krillin, and Vegeta struggle against the enormous Recoome.
สุดท้ายแล้ว ครับ ก็ ต่อสู้กันอย่างดุเดือดครับกับเบจิต้าแล้วก็ลีคุม
But in the end, none can stand against the Ginyu's ferocious power.
โกฮังก็ ต่อสู้อย่างรุนแรงเหมือนกันนะฮะ เฮ้ยทำไมในนี้ตัดผมสั้นนะเอื้อ
Defeat seems certain for our heroes as
ไม่ก็มันสาย มันขาดแล้ว
ไม่ใช่นี่ตัดผม
Recoome prepares to launch his finishing
สั้นโกฮัง
เอ
blow
อ
ลืมไป
when a new hope suddenly arrives.
เมื่อกี้มันผมยาวมา แล้วครับพระเอกของเราโงกุล
Goku storms the battlefield and displays the strength he gained during his
พร้อมกับตัวเซียน อีก 5 เม็ด สู้ภายในพริบตาดู หมัดเดียว
ฟันยืงเลย
โคตรแข็งแกร่งอะเวจิต้าสู้แทบตายท้ายก็โงกุนเข้ามาแย่ง แล้วก็เม็ดถั่วเซียนให้ทุกคน เวจิต้างงเลยฮะว่าเอ้ยเม็ดถั่วเซียนนี่เพิ่มพลังได้ยังไงอ่ะ โอเคนะฮะวันนี้ก็
ไม่ไหวละ
ไม่ไหวนะฮะขอลาไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้นะฮะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ